หนูขี่ก่อน
นี่คือ
จะได้เห็นหนู
สุสานที่โรงเรียนยอแซฟ
ไปเลย
นำไปเลย นี่เราจะมา ขี่จักรยาน
ไม่เห็นอะ
ตอนกลางคืนกัน ตอนนี้เป็นเวลาที่มืดมากกี่โมงแล้วก็ไม่รู้ เพราะว่าเรา ยังไม่ได้ดูนาฬิกาเลย <laughs> ขี่จักรยานเพลิน ตอนนี้มืดมาก เพราะในในสุสานแสงไฟถนนจะส่องมาไม่ถึง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่เลี้ยวซ้ายนี่
สิบเก้าศูนย์หนึ่ง
ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม บรรยากาศมืดมาก
ตอนนี้เวลาสิบเก้าศูนย์หนึ่ง
หนึ่งทุ่มหนึ่งนาที
หัวก็
มันมืดมากเลย เราก็เข้ามาช่อง ถนนกลางสุสานกันแล้ว มืดมากในสุสาน
โอเค
เราจะไปต่อ
ถ่ายหนูมั่ง
นี่คือผู้ร่วมเดินทางของเรา
ตอนนี้มืดมากค่ะ อุ้ยตาย <laughs> ปล่อยมือไม่ได้
เราจะไปกันต่อ
ไปเลย
ก็เพิ่งตัดต้นไม้ไป ต้นไม้ล้มเต็มเลย ตอนนี้ลมแรงมาก
โอ้เรา มีเส้นอีกแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ตรงนี้มีเทียนจุดอยู่ เพราะว่าญาติเขามา จุดเทียน หลุมนี้มีเทียนจุดอยู่ เขามาจุดเทียน เราก็จะไปกันต่อ ไปดิ ขี่ดีๆนะ
หัวใครมีพวกนี้อยู่
ฮะ
หัวเย็นเดี๋ยวพวกนี้ <laughs> เศษที่พื้นนะ
หัวอีมาเดขี้เลื่อยนี่คือขี้เลื่อย <laughs> ที่อยู่ในหัวเราเยอะแยะ
น่าถ่ายจิ้งจก
นี่จิ้งจก อุ้ยโอ้ยทับอะไรไม่รู้
ไม้ โอเค
เราก็กำลังจะออกมาทางด้านหน้าของสุสานแล้ว บรรยากาศตอนนี้มืดมาก
ดูรอบๆ
ๆนี่คืออีฟ
โอ้ย สวัสดี
ทักทายหน่อยทักทาย
สวัสดีค่ะชาวโซเชียลแคม ไม่ค่อยเหนื่อยนะ แต่ว่าลมแรงที่สุด
ลมแรงอยู่กับทะเล
วางเวงเวอร์
ตรงนี้เขาก็มาเอา อ่า ญาติเขาก็มาจุดเทียนตอนดึก
ข้างหลังดูดูถ่ายดูข้างหลังดิ ว้าว
นี่ก็คือบรรยากาศในสุสานไฟฉายเราส่องไปไม่ถึงกันเลยทีเดียว
โคตรเวอร์
เฮ้ยไปไหนมาใกล้ๆกันดิ
เหงาอะ
<laughs> อย่าไปไกลดิ <laughs> นี่ก็คืออ่า หลุมของพลเอก
ไปดูนั่นดิ
ร่มเกล้า
คนนั้นน่ะ คนนั้นน่ะที่เป็นทหารน่ะ
คนนี้ไง <laughs> นี่อยู่นี่ไงตรงนี้ไงนี่
ไหน
นี่ไง เอาเฮ้ยอย่าชนดิ
คนไหนอ่ะ
นี่ไง
อ้าวใช่เหรอ
ใช่
ไหนสายสิ
พลเอกร่มเกล้ายุวธรรม
เออจริงด้วย
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่
อ่ะแล้วตอนนั้นที่หลุมตรงนู้นน่ะ
อ่าคอกแยกคอกวัว ที่ออกข่าวตอนนั้น
โหดปะ ตรงนู้นแล้วหลุมตรงนู้นไหน
เราก็จะไปกันต่อ พอแล้วไม่ต้องลุมนะ <laughs> ไปเถอะ
ไปเหอะตรงเนี้ยมีหมา
ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากสุสาน
ตรงบ้านซิสเตอร์มาเซอร์บ้านมาเซอร์มีหมา เราเป็นหนทางแห่งความสว่าง อาจารย์
โอ้ยเบรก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  โอเค นี่ก็คืออ่าด้านหน้าของสุสาน เราก็จะไปกันแล้ว